ได้วิเคราะห์ปัญหาการเมืองทั้งในและก็นอกสภานะคะ ว่าจะกดดันบรรยากาศการลงทุนตลอดทั้งสัปดาห์นี้ค่ะ หลังเปิดตลาดมาเมื่อช่วงเช้าวันนี้ดัชนีหลักทรัพย์ของไทยนั้นก็ลดลง สิบสาม จุด ซึ่งก็สวนทางกับภูมิภาค ขณะที่หอการค้าไทยก็เตือนรัฐบาลให้เร่งหาข้อยุติ ก่อนที่จะเกิดภาวะรัฐบาลล้มเหลวในการบริหารประเทศค่ะ รองประธานกรรมการหอการค้าไทยมองการชุมนุมทางการเมืองขณะนี้ว่า นักลงทุนต่างชาติเริ่มมองความเสี่ยงทางการเมืองของไทยที่เกิดขึ้นต่อเนื่องหลายปี อาจสะท้อนปัญหาความสามารถในการบริหารราชการ และการผลักดันกฎหมายสำคัญ จนอาจกระทบต่อแผนการลงทุนระยะ ห้าถึงสิบ ปี ส่วนผลกระทบทางเศรษฐกิจระยะสั้น ผู้บริหารสภาหอการค้าไทยมองว่าอาจกระทบต่อการท่องเที่ยว หลังจากสถานทูตนับสิบประเทศ ประกาศเตือนให้หลีกเลี่ยงการเดินทางมาไทย รวมทั้งการจับจ่ายในช่วงเทศกาลปีใหม่
เนี่ยเอกชนเนี่ยก็ต้องปรับตัวไปตามสถานการณ์ในเบื้องต้นก่อน ก็มองในแง่ดีว่าอ่ะอย่างน้อยเนี่ยก็คงจะไม่มีการตีรันฟันแทงเหมือนที่ผ่านมาทำให้ภาพลักษณ์มันกินลึกเสียหายหนักเข้าไปอีก จะกลับไปสู่ประเทศที่เขาเรียกว่าไม่มีรัฐบาลไปแล้วเขาเรียก failed state นะฮะ
ค่ะ
รัฐบาลที่ล้มเหลวถ้าเป็นแบบนั้นนี่ผมว่าอันตรายแล้วคำว่ารัฐบาลล้มเหลวรัฐล้มเหลวเป็นคำพูดปกติที่เขาใช้ในบางประเทศที่มันล้มเหลวจริงๆก็คือไม่มีใครฟังรัฐบาลแล้วนะอันนี้เป็นเรื่องอันตรายมากเพราะฉะนั้นนักการเมืองต้องตระหนักให้ดีในเรื่องนี้
ค่ะ
สำหรับบรรยากาศการลงทุนวันนี้ ดัชนีหลักทรัพย์ไทยเปิดตลาดมาลดลง สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ จุด มาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้าจุดเก้าเจ็ด จุด สวนทางกับตลาดหลักทรัพย์ในภูมิภาค รวมทั้งค่าเงินบาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงจากเงินทุนไหลออก ด้านนายเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมผู้อำนวยการอาวุโส บริษัทจัดการหลักทรัพย์เอเชียพลัส วิเคราะห์ว่าเป็นผลจากนักลงทุนต่างชาติ ขายสุทธิออกไปแล้วกว่า สามหมื่น ล้านบาท นับจากต้นเดือนพร้อมประเมินว่าความเสี่ยงทางการเมืองทั้งในและนอกสภาจะกดดันบรรยากาศการลงทุนไทยตลอดทั้งสัปดาห์นี้ค่ะ